โอ๊ย ออกไปเล่นตรงนู้นเลยนะ สวัสดีครับพี่น้องชายไทย พบกับ Handsome Economics และผมโจ๊กก่อนพบอีกเช่นเคย ในฐานะของตัวแทนคนหน้าหล่ออย่างผม ขอประกาศความสำเร็จให้กับพวกเราทุกคน เพราะขณะนี้ดัชนีความหล่อของหนุ่มไทย ได้พุ่งสูงขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ Yes! เอาสิ
ตั้งแต่เขาร่วมแผนพัฒนาความหล่อ ห้าสิบ เท่า คดีพลิกครับ จากผมเป็นฝ่ายล่า ตอนนี้ผมเป็นฝ่ายถูกล่าแทนครับ
ผมมั่นใจได้เลยว่าแดดเมืองไทยอ่ะยังไงก็ทำอะไรกันหน้าผมไม่ได้แน่นอนครับ
แหม่ลองถาม feedback จากสาวๆในแชทของผมดูแล้วกันครับ เพียบ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะยังมีหนุ่มๆอีกมากมาย ที่ผ่านการเข้าร่วมแผนพัฒนาความหล่อ ห้าสิบ เท่ากับเรา วันนี้ผมโจ๊กและ Handsome Economics หมดเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ แต่เดี๋ยวก่อน คุณสามารถเป็นเจ้าของ NIVEA Men Extra White Super Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ ขวดนี้ได้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เชื่อเถอะว่าสิ่งนี้เกิดมาเพื่อคุณจริงๆ คลิกเลยสิครับ